สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มว่าจะพามาปักชำค่ะ นี่แม่นอิหยังเอา <laughs> อันนั้นบักตำลึง เครือบักตำลึงเด้นี่ค่ะพี่น้อง บักตำนินน่ะ บ้านบุ๋มเอิ้นบักตำนิน เครือตำลึงนี่ล่ะค่ะ เนี่ย บุ๋มจะลองเอามาปักชำเบิ่งค่ะ เอามาปักชำเบิ่ง แต่อันนี้เขาแก่แล้ว บ่รู้ว่าเขาจะติดหรือบ่ติดเด้อค่ะเด้อ จักอันใดทางอันปลาย จักอันใดทางกกพี่น้องค่ะ นี่บุ๋มตัดเป็นข้อเป็นข้อมาไว้แล้ว แล้วบุ๋มก็บ่ได้แช่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ดินบุ๋มก็เตรียมมาแล้ว ก็เป็นดินธรรมดาเฮานี่ล่ะ บุ๋มเพิ่งจะรดน้ำค่ะ นี่เตรียมใส่นี่ จักสิติดให้บ่ติดเด้อค่ะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่น บุ๋มก็ไปเบิ่งวิธีมา วิธีปักชำค่ะ เพิ่นก็เฮ็ด ก็เห็นแบบนี้ล่ะ เพิ่นบอกว่ามันติดง่ายอยู่ว่าซั่น บุ๋มก็บ่เคยเห็นคือกันค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปโลด เฮ็ดจั่งใดก็ติดดอกว่าซั่นว่า นี่ เฮ็ดจั่งใดก็ติด ก็สิเฮ็ดคือเพิ่น มันก็สิติดอยู่ดอกตั่ว ติดบ่ติดก็ซ่างมัน เสียบไปโลดเนาะค่ะ กระถางละสามกิ่ง ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เสียบไปจั่งซี้ล่ะ ปลดกล้องลงก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มันก็จะเอากิ่งน้อยๆ เสียบลงไป เสียบลงไปแบบนี้ ก็สิกดดินให้แน่นๆ พยายามอย่าให้มีอากาศเข้า นี่ กดดิน ดินเวลากดลงคือหน่อยแท้ละบัดนี้ นี่ ยกเบิ่ง บักตำลึงนี่หายากยากเด้อค่ะ หากินยากอยู่นี่ อยู่เมืองนอกมันหากินยากเนาะ นี่บางคนผมก็เห็นเพิ่นเสียบเสียบลงไปแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เสียบลงไปแบบนี้แหม นี่ ผมก็สิลองเฮ็ดเบิ่ง กระถางละสามต้น กระถางละสามกิ่งเบิ่งค่ะ นี่ เดี๋ยวค่อยมากดทีหลังดอก ตัดบ่ท่อกัน ขะเมาะแคะแมะ ติดให้แหน่ก็ไคเนาะค่ะเนาะ พอสิได้เอาไปปลูกไว้หลังบ้านแหม ไว้ได้ พอได้เก็บกิน อันนี้ก็สิ จักเสียบทางใดเด้อบัดนี้ เสียบไปแบบนี้ กดลงแบบนี้ อันนี้ก็สิไปหากระถางมาใส่ใหม่ เอากระถางใหญ่ๆ นี่ ให้เสียบลงแบบนี้ ช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดอิหยัง หาหยังมาชำนะ อยากได้แต่กิ่งชะอมนี่ล่ะ ให้พี่เพิ่นเอามาให้อยู่ค่ะ กิ่งผักขาแหมพี่น้อง หากินยากยากเด้ผักขาอยู่นี่ นี่ ยกเบิ่ง คันแน่นนี่ก็สิได้อยู่ดอกเนาะ คันมันแน่นนี่มันนี่ ส่ำนี่ล่ะค่ะ นอกนั้นก็สิ อันกิ่งนี้ก็สิเอา มันกิ่งใหญ่ก็สิกระถาง กระถางละต้นเสียบเข้าไปโลด จั่งซี้เลยแหละ ผู้ใดเคยเฮ็ด ไปได้มาค่ะพี่น้อง ได้มาปุ๊บหนูก็มาตัดเลย ตัดแช่น้ำเปล่า บ่ได้แช่ไอ้น้ำยาเร่งรากเด้อค่ะเด้อ แช่น้ำเปล่าแบบนี้ นี่ อันนี้ก็สิตำลงแบบนี้ดอกเนี่ย ใหญ่ว่าแม่นสากกระเบือโลด เสียบลงแบบนี้เลย รดน้ำให้เปียกชุ่ม รดก็รดน้ำเปล่า ดินก็ดินธรรมดา บ่ได้ผสมหยังเด้อค่ะเด้อ ตักบึ้มๆ มาเฮ็ดโลด ง่ายๆ สไตล์บุ๋มค่ะพี่น้อง อันนี้มันอาจจะแฉะไปเนาะ เดี๋ยวดินมันแห้ง เดี๋ยวดินมันแห้ง เดี๋ยวมันอันนี้ลง เดี๋ยวมันก็สิอันนี้ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ถ่ายรูปก่อน จึ๊บ จึ๊บ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวค่อยมารอการอัปเดตเนาะ ว่ามันจะติดบ่ ถ้ามันแตกยอดแตกใบมาก็สิแสดงว่ามันติดอยู่ดอกพี่น้อง บ๊ายบายเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ